ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันเนาะ EP นี้เป็น EP ที่ 76 แล้วนะฮะ EP ที่ 76 นะครับก็ได้ของเข้ามาใหม่ 1 ชุดนะฮะค่อนข้างเยอะนะพี่นะค่อนข้างเยอะนะครับก็คัดมาให้แล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะมีทางมีมุมไปต่อกันได้แน่นอนนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกเลยนะครับอ๋อนี่ฮะอย่าลืมนะครับผมนะพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ @937gycl นะครับเป็นไลน์แอดนะพี่นะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ @937gyicl นะครับหรือสายด่วนเข้ามาครับผม062ครับ715 3335นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อให้ตรงด้านล่างคลิปนะครับเป็นในส่วนของคำอธิบายเนาะก็มีลิงก์ให้นะฮะมีลิงก์ไลน์ให้นะครับก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับเนาะเป็นพระหูยานนะฮะองค์นี้เป็นพระหูยานเลี่ยมเงินมานะครับองค์นี้หนาๆเลยพี่นะฮะพระหูยานเลี่ยมเงินหนาๆเลยผมส่องให้ดูก่อนนะครับนี่ฮะเป็นชิ้นเงินนะพี่นะสภาพใช้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเนาะอ่ะใช้เยอะหน่อยก็ยังสวยอยู่นะพี่นะสภาพยังสวยอยู่นะครับเนาะชิ้นนี้นะครับขออนุญาตเปิดไว้ 2,200 แล้วกันพี่นะครับเนาะ 2,200 บาทนะครับชิ้นแรกนะฮะอ่ะชิ้นต่อไปครับเป็นพระขุนแผนนะฮะองค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมเงินเหมือนกันองค์นี้เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะพี่นะนี่ฮะยกซุ้มหนาๆเลยนะครับองค์นี้เป็นขุนแผนนะฮะผมดูแล้วน่าจะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะฮะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนาะมาแบบนี้เลยเขียวๆเหลืองๆแบบนี้นะฮะตะกรุดเป็นตะกรุดดอกเดียวนะครับมีจีวรด้วยนะฮะแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,000 บาทแล้วกันเนาะ 2,000 บาทนะครับชิ้นนี้นะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินนะครับวันนี้ได้เลี่ยมเงินมา 4-5 ชิ้นเนาะก็เดี๋ยวดูเลี่ยมเงินก่อนละกันนะฮะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะฮะนี่ครับดูเนื้อฮะโคตรมันเลยพี่นะฮะเนื้อโคตรมันเลยส้มๆแดงๆเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับคราบขี้เบ้าแบบเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ฮะเลี่ยมเงินหนามากนะพี่นะยกซุ้มแบบหนาตึบเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,200 เหมือนกันเนาะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,200 บาทเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะไปต่อเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับชิ้นที่4นะฮะองค์ตัวนี้เป็นเสือหมอบนะฮะเสือหมอบนี่ฮะแกะลายค่อนข้างสวยนะพี่นะแกะค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่อยากยัดที่ให้เนาะเดี๋ยวจะว่ากันนะฮะ <laughs> อันนี้นะครับเป็นเสือหมอบเนาะก็เป็นศิลปะชาวบ้านแล้วกันเนาะเลี่ยมเงินมาเหมือนกันเลี่ยมเงินแกะลายมานะครับเนาะชิ้นนี้ก็เปิดไว้ 2,200 นะครับแบบนี้เลยสวยๆนะฮะมีมุมมีทางชอบทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับชิ้นต่อไปครับ ตะกรุดบ้างนะฮะ อันนี้เป็นตะกรุด นะครับตะกรุด ลงรักถักเชือกนะฮะลงรักถักเชือกนะครับผมดูจากนี้แล้วนะฮะก็น่าจะเป็นหลวงพ่อทานะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อทานี่ครับดูรักนะฮะ รักสวยมากนะพี่รักสวยมากๆเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,200 บาทแล้วกัน 1,200 บาท นะครับ นี่ฮะสวยจริงนะครับ สวยๆเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับ นี่ฮะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับพระเนื้อดินหลวงพ่อกวยได้มาพร้อมเลี่ยมวินเทจแบบนี้เลยนะฮะรอบที่แล้วได้มาเป็นเนื้อผงนะครับรอบนี้เป็นเนื้อดินนะฮะนี่ฮะดูความเรียบร้อยของพระนะฮะโอ้สวยงามพี่ นะครับสวยงามเลย นะฮะ ชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันเนาะ 1,000 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปครับสิงห์นะฮะอันนี้เป็นสิงห์งาแกะนะครับอันนี้เป็นคอม้า นะฮะ เลี่ยมกระเช้าเงินนะครับอันนี้ตัวใหญ่นะพี่นะผมเทียบเหรียญให้ดู นะฮะนี่ครับเหรียญ5นะพี่นะ ตัวใหญ่กว่าเหรียญ5นะ ตัวใหญ่กว่าเหรียญ5นะครับแล้วก็เลี่ยมกระเช้าเงินนะฮะปิดก้นด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะดูข้าง สวยเลยพี่นะฮะอันนี้สวยเลย นะครับ ขออนุญาตเปิดไว้ 2,500 บาทละกันเนาะ 2,500 นะพี่เนาะ ชิ้นต่อไปครับ พระสมเด็จบ้างนะฮะองค์นี้สมเด็จองค์นี้โคตรมันพี่นะฮะเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับครบเลย นะฮะมวลสารครบเลยนะครับ แบบนี้เลยพี่ นะฮะแล้วเนื้อหาดีมากนะครับ พิมพ์ก็ดีนะพี่นะ ชิ้นนี้เอา 1,200 แล้วกันพี่ นะฮะขออนุญาตเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับพระสมเด็จเนาะ องค์ต่อไปครับอันนี้เป็น พระเนื้อชินอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็น พระอู่ทองหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะพิมพ์นี้นะครับเนาะเนื้อหาดีมากพี่ เนื้อหาดีมากเลยนะครับนี่ฮะผมส่องให้ดูเนื้ออย่างนี้เลยคาให้ดูได้เลยเพราะว่าพระองค์นี้เนื้อหาดีจริงๆนะฮะ นี่ครับพระอู่ทองนะฮะถ้าจำไม่ผิดพิมพ์นี้นะผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทแล้วกันเนาะ 1,000 บาทแล้วกันนะครับ สวยๆเลยพี่นะฮะ ชิ้นต่อไปครับนี่ฮะเป็นหนึ่งเหรียญหายากนะพี่นะผมเนี่ยแบบนานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นนะครับพระเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ใจนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนาะอันนี้เป็นเหรียญหล่ออริยสัจนะครับเนื้อเมฆพัดนะพี่นะอันนี้เป็นเมฆพัดนะครับผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึง นะฮะองค์นี้เป็นเมฆพัดนะฮะ นี่ครับ สวยจริงพี่นะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,500 บาทแล้วกันเนาะ 1,500 บาทนะครับ สวยๆเลย นะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่านอันนี้ออกวัดพระโคะนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อครับนี่ฮะเนื้อหา เด็ดเลยนะพี่นะผมบอกเลยนี่เนื้อหาคือแบบเด็ดมาก นะครับออกวัดพระโคะนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท ชิ้นต่อไปครับอันนี้ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะฮะอันนี้เป็นสายใต้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตไม่ยัดที่แล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่แม่นที่นะฮะ ยัดไปเดี๋ยวไปเจอคนรู้จริงเข้าเดี๋ยวจะ ว่ากันที่หลังได้เนาะแต่ว่าพระก็ค่อนข้างเก่านะพี่นะพระค่อนข้างเก่าเลยนะฮะนี่ฮะ เป็นเนื้อสำริดนะฮะเป็นเนื้อสำริดนะครับเก่าๆเลย ชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันเนาะ1,000 บาทนะครับราคาเปิดให้แล้วนะพี่นะชอบพูดคุยกันได้นะพี่นะทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับก็ต่อรองกันได้นะพี่นะเรื่องปกติของการวงการพระเนาะก็ชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปเป็น อันนี้เป็นพระทวานะฮะเป็นพระทวา นะครับเป็นตะกั่วสนิมแดงนะฮะนี่ฮะ โคตรมันเลยพี่องค์นี้นะครับแต่ว่าเป็นพระใหญ่เนาะเป็นพระใหญ่นะเต็มฝ่ามือเลย นะฮะ พระมันมากนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะฮะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 แล้วกันเนาะเอา 1,000 บาทนะครับชอบทักมาพูดคุยกันได้ นะฮะชิ้นต่อไปครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นสิงงาแกะนะฮะสิงงาแกะองค์นี้นะครับเป็นสามขวัญอ้วนๆเลยพี่นะฮะดูมิติครับนี่ครับแล้วรัดกระเช้าเงินมาหนาตึ๊บเลยนะฮะเจ้าของคือเนี่ยครับเจ้าของคนเดียวกันเลยนะผมได้มาที่เดียวกันเลย นะฮะหนาตึ๊บเลยนะฮะสองตัวเลยนะครับ เนาะ ใหญ่ๆหนาๆเลยเดี๋ยวผมเทียบเหรียญให้ดูด้วยนะฮะนี่ครับอันนี้เหรียญ5นะพี่นะ เหรียญ5นะครับนี่ฮะ ขนาดเท่าเหรียญ5นะฮะ แบบนี้เลยใหญ่นะพี่นะนี่เหรียญ5ไม่ใช่เล็กๆนะฮะ ชิ้นนี้นะครับอันนี้แกะดีด้วยนะครับเป็นรอยแกะสิวนะนี่ครับ รัดกระเช้าเงินปิดตูดมาเหมือนกันนะฮะแบบนี้เลยนะฮะขออนุญาตเปิดที่ 2,500 บาทเนาะ 2,500 บาทนะครับชิ้นต่อไปครับพระปิดตามาอีกแล้วนะฮะอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับเจ้าของบอกว่าน่าจะเป็นอะไรทางพัทลุงนะฮะน่าจะเป็นทางพัทลุงเนาะแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะฮะแต่ผมดูเนื้อหาแล้วโอ้โหเก่าจริงนะพี่นะเก่าจริงนะครับเก่าจริงเก่าจัดเลยนะฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะฮะ โคตรเก่าเลยพี่นะฮะโคตรเก่าเลย นะครับอันนี้เอา1,000 เดียวเหมือนกันพี่นะฮะอันนี้เอา 1,000 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับพระพุทธชินราชนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชหน้าสวยมากนะฮะอันนี้หน้าสวยมากเลยน้ำทองวิ่งวิ่งเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดค่อนข้างดีนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหมันจริงนะฮะ พระพุทธชินราชนะฮะองค์นี้สวยๆเลยพี่เอา1,500พอนะครับอันนี้เอา1,500พอ สวยๆเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้มาทั้งกระเช้าเลยนะครับมาทั้งกระเช้าเงินเลย นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์นิยม นะครับมาพร้อมกระเช้าเงินแบบนี้ นะครับสวยๆเลยพี่เอา 1,700นะฮะอันนี้เอา 1,700 บาท 1,700 บาทชอบเข้ามาคุยกันได้เลยนะฮะราคาเปิดให้แล้วนะพี่นะสวนได้นะฮะชอบเท่าไหร่สวนมาเลยนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นปั๊มซ้ำนะครับองค์นี้เป็นปั๊มซ้ำ นี่ครับสวยๆเลยพี่เนื้อหาโคตรมันนะฮะยังโหดนะฮะเนื้อหายังโหดเลย อ่ะแบบนี้ครับ เนาะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,500 แล้วกันพี่อ่ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับเนาะวันนี้มีแค่นี้นะครับวันนี้มีของมาแค่นี้นะก็ชอบชิ้นไหนนะฮะทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับพี่เนาะราคาผมเปิดให้แล้วนะฮะก็ ชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาไม่ได้ตายตัวนะพี่เนาะอ่ะนี่ฮะสนใจก็อย่าลืมทักมาคุยกันได้เลยนะฮะทางแอดไลน์นะครับ @937gycl นะฮะหรือโทรสายด่วนเข้ามาครับผม062ครับ715 3335นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยที่รับฟังกันจนจบนะครับผมนะสวัสดีครับ